สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสามสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบบนนะครับก็จะมี สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสองสูตรนะครับแล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับมาเทียบชนให้สามสูตรนะครับ สามสูตรเทียบชนกันแล้วชนกันที่ตัวเดียวนะครับงวดนี้ สถิตินะครับ จากสามทั้งสามสูตรนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับมาเทียบชนจากงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับทั้งสามสูตรนะครับ จากงวดที่ออกสี่สี่หก งวดแรกนี้จะชนกันอยู่สองตัว เลขแปดกับเลขสี่นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่นะครับหลักสิบบน ชนกันสองกับห้านะครับออกเก้าห้าหนึ่งเลขห้าเข้ามา ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกเก้าเก้าศูนย์ ชนกันศูนย์กับเก้านะครับออกศูนย์เก้าเจ็ดหลักสิบนะครับเลขเก้า ชนกันที่เก้ากับห้านะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับออก ห้าสี่สี่ เลขสี่นะครับหลักสิบบน ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับเจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามา ของงวดที่แล้วนะครับถ้าสามสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับ เข้ามาที่หลักสิบนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับสามสูตรนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะครับหลักสิบบน จะมาไหมนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับที่เป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียว แต่ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับหลักสิบ กับผลรางวัลที่ออกศูนย์ หกสามนะครับ เลขศูนย์ก็ไปเข้าที่หลักร้อยนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดู ตำแหน่งของสูตร ก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หลักสิบหลักหน่วยนะครับของ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบก็คือเลขสี่ หลักหน่วยก็คือเลขสาม แล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขห้านะครับ สี่ห้าสี่ หลักสิบคือเลขห้า สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นห้า แปด หนึ่ง สี่ ทั้งหมดห้าตัวนะครับสิบหกกพหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับจากงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดศูนย์สามหกนะครับของงวดที่แล้วกับผลรางวัลที่ออก ศูนย์หกสาม ของงวดที่แล้วก็ ลงเทียบชนนะครับ กับอีกหนึ่งสูตรก็ชนกันที่เลขศูนย์นะครับของงวดที่แล้วสองสูตรเทียบชนนี่ชนกันที่เลขศูนย์อยู่สองชุดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับหลักสิบ บนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาตามดูนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักแสนก็คือเลขหก สองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขสาม หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก สูตรนี้ก็เพิ่มไปทีละสามแต้มเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเก้า สอง ห้า สิบหกกุมภานะครับหกเจ็ด จะไปต่อหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับเป็นตำแหน่งเอ่อเป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ทีนี้เรามาดูสูตรใหม่นะครับสูตรที่สามนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ จากงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับ งวดแรกสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับ ลบหนึ่งนะครับตัวแรกสามลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับ สี่ตัวสูตรนี้สาม สี่ หก แปดกับรางวัลที่ออกสี่ สี่ หกนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขสี่ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสอง สาม ห้า เจ็ดนะครับออก เก้า ห้า หนึ่งนะครับเลขห้าเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบแปด แปด เก้า หนึ่ง สามนะครับออกเก้า เก้า ศูนย์ บวกกันแล้วได้เก้า ศูนย์ สอง สี่นะครับออกศูนย์ เก้า เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สี่ สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับออกเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับหลักสิบคือเลขห้า บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับสาม สี่ หก แปดนะครับกับรางวัลที่ออกห้า สี่ สี่ เลขสี่เข้ามา บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับออกเก้า เจ็ด เก้า ของงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสองบวกสองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก กับผลรางวัลที่ออก ศูนย์ หก สามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับหลักสิบ ของงวดนี้นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ได้เลขห้านะครับตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับหรือว่าบวกหนึ่ง ได้หก บวกสอง ได้แปดนะครับแปดบวกสองได้สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ ห้า หก แปด ศูนย์ สิบหกกพหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้สามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ สูตรที่สอง หกเก้าสองห้า สูตรที่สาม ห้าหกแปดศูนย์ สามสูตรนะครับ เรามาดูนะครับ เลขหนึ่งเลขศูนย์มีหนึ่งสูตรนะครับเลขหนึ่งมีหนึ่งสูตร เลขสองมีสองสูตรเลขสามไม่มีนะครับเลขสี่มีหนึ่งสูตรเลขห้ามีหนึ่ง สอง สามนะครับมีเลขห้านะครับที่ ชนกันสามสูตรนะครับ ตัวเดียวนะครับ เลขหกมีหนึ่งสูตรเลขเจ็ดไม่มีเลขแปดมีสองสูตรเลขเก้ามีหนึ่งสูตรนะครับ ก็ ห้าตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมาไหมนะครับ หลักสิบบนนะครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับชุดที่แล้วนะครับก็ไม่ตรงกันนะครับ หลักสิบบนซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับสองสูตรนี้เทียบชนกัน ของงวดที่แล้วชนกันที่เลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะครับเข้ามาเหมือนกันนะครับ งวดนี้ชนกันที่เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับสามสูตรนี้ ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ถ้ามาเทียบกันแล้วกับชุดแรกก็ไม่ตรงกันนะครับชุดแรก หกกับเจ็ดนะครับชุดนี้ห้าตัวเดียวนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ